ทอรินบุตรแห่งทรอิน
จากนี้ไปข้าจะไม่คุยกับพ่อมด ไปหรือหนูจากชาย
ตกลงกันได้หรือยัง เพชรอาเคนสโตนแลกกับสิ่งที่ท่านสัญญา ให้คำตอบเรามา ท่านจะเลือกสันติ หรือสงคราม
ข้าจะทำสงคราม
บอนฟุต
อีวายทันไกล นั่นใครเหรอ เขาดูอารมณ์เสียนะ
เขาคือดาอินเจ้า
มันลางดิน
เราไม่จำเป็นต้องรบระหว่างมนุษย์คนแคระหรือว่าเอลฟ์ เพราะกองทัพออกกำลังยกพลมาที่นี่ สั่งให้ทหารเจ้าหยุด
ข้าจะไม่หยุดให้เอลฟ์ตนไหนเด็ดขาด อย่าว่าแต่เจ้าเอลฟ์แดนไพรไร้สัจจะวาจาดิ มันไม่มีค่าสิ่งใดต่อคนของข้าเลย ถ้ามันเลือกจะยืนขวางข้ากับญาติของข้า ข้าก็จะแบะหัวกะโหลกมันออก ดูสิมันจะยังยิ้มอยู่ได้ไหม
เขามันก็บ้าเหมือนกับญาติของเขา
ได้ยินไหมเพื่อน เอามัน ไอ้พวกนี้มันอยากได้ค้อนจัดให้มัน